คุณผู้ชาย คุณผู้ชาย คุณผู้ชายครับ คุณผู้ชาย ฉันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น โชคดีที่ฉันไหวตัวทัน ก็เลยหลบไปก่อน ไม่งั้นคงได้ตายคาที่ คุณผู้ชาย โอ้พระเจ้า ปักกิ่ง A X X X ไปตรวจสอบป้ายรถ รถคันนี้ตามพวกเรามาตลอด แถมขับพุ่งชน ท่านหมายถึงไม่ใช่อุบัติเหตุทั่วไป มีคนต้องการให้ฉันตาย สืบมาให้ชัดว่ามันเป็นใคร ผมจะไปจัดการอยู่นี้ อย่าบอกเรื่องนี้ให้จริงๆรู้ ถ้าเธอเห็นแผนนาย ให้บอกไปว่าอุบัติเหตุเล็กน้อย ครับท่าน อีกฝ่าย จุนจิงไม่ทราบเรื่องอะไรเลยและกำลังตั้งใจถ่ายละคร เวินลู่วันรับบทเป็นนางเอก ติ้งเจียงซาน เชอะ ไม่ว่ารูปตอนแต่งหน้าจะดีแค่ไหนก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าแจกันดอกไม้แค่นั้นแหละ ฉันจะรอดูซิว่าหล่อนจะทำอะไรได้บ้าง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ดีที่ฉากไม่เยอะ เลยพอหาโอกาสกลับมาได้บ้าง นี่เป็นครั้งแรก หลังจากทะลุมิติกลับมาที่ฉันห่างกับตี้หลินนานที่สุด สามีคุณมาได้ไงคะ มารับคุณเจ้าอีอีล่ะ กลับมาค่อนข้างฉุกละหุก ฉันเลยขอให้เธอช่วยจัดการเรื่องในกองถ่ายก่อน แล้วก็ค่อยตามกลับมาในทีหลัง คุณผู้ชายพร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ซื้อรถใหม่ อืม จากนี้ไปรถคันนี้จะมีไว้สำหรับคุณนะ และเสี่ยวเกาจะรับผิดชอบในการขับให้คุณ ซึ่งช่วงนี้เราจะกลับไปอยู่บ้านหลังเก่าของเรา ทำไมจู่ๆเขาถึงกลับบ้านเก่า ตี้หลินไม่ชอบอยู่กับพ่อบุญธรรมไม่ใช่หรอ ฉันไม่เคยเห็นคนขับรถเสี่ยวเกาคนนี้มาก่อน เกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อบุญธรรมหรือเปล่า อ๋ออย่าคิดมาก ท่านแค่คิดถึงคุณ อ๋อ งั้นก็โล่งอกไปที คฤหาสน์ตี้หลังเก่า ฉันถือเอง เอ๊ะ ผู้ช่วยลูก มือคุณไปโดนอะไรมา อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ บาดเจ็บทั้งสองข้างเลยอ่ะ เออ ใช่เหรอครับ แค่แผลถลอกเล็กน้อย ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะ คุณพ่อรอเราอยู่ รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ พี่เป็นเจ้านายยังไงกันน่ะ เขาไม่ใช่ทหารของพี่สักหน่อยนะ อย่าดูนักเลย เวลาที่คนเป็นห่วงลูกน้องก็สมควรถามไถ่นะ จริงๆกลับมาแล้ว คุณพ่อคิดถึงหนูหรือยังคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงพ่อไอ้คนทำความสะอาดห้องของลูกใหม่อย่างดีเลยนะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยไปดูนะ อย่าเพิ่มเติมอะไรก็อ่าได้เลย หลังมื้ออาหาร นับตั้งแต่ฉันกับตี้หลินย้ายออกไป ฉันก็ไม่ได้กลับมาพักที่นี่นานมากแล้ว นี่คือ ชิงชิง แม่ซื้อชุดใหม่มาให้ ไม่เอาแม่ไปขโมยเขามา ไม่ใช่นะ แม่เอาปลาตัวใหญ่ที่จับได้ไปขาย แล้วก็เอาเงินไปซื้อให้ลูก ตอนนี้แม่เป็นคนดีไม่ขโมยของของใคร ต่อไปแม่จะทำงานหาเงินมาอีกเยอะๆ ซื้อเรือสำราญสักลำแล้วก็พาลูกล่องเรือไปเที่ยวทั่วโลก ลูกชอบใส่กระโปรงไม่ใช่เหรอ ต่อไปแม่จะซื้อกระโปรงทุกตัวในโลกให้ลูกใส่นะ แล้วก็หนังสือเยอะแยะ มากมายรวมทั้งเปียโนที่ลูกอยากเล่นด้วย เอาเป็นว่าอะไรที่ลูกอยากได้แม่ก็จะซื้อให้ คิดถึงเรื่องในอดีตอีกแล้วเหรอ พอดีเห็นชุดนี้ก็สะเทือนใจนิดหน่อย เรื่องที่ผ่านไปแล้วอย่าไปคิดถึงมันมากนักเลย คุณแค่ปกป้องตัวเอง ผมเอาขนมมาให้น้องด้วย ทานขนมจะได้อารมณ์ดี อย่าทำให้ฉันตะบะแตกนะ ยังถ่ายละครไม่เสร็จต้องควบคุมน้ำหนัก ไม่เป็นไร ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ออกกำลังกายกันสักหน่อย แล้วค่อยนอน เราทำด้วยกัน ลามก ผมหมายถึงเดินเล่น คุณคิดว่าอะไรเหรอ ฉัน ฉันหมายถึงเดินเล่น เอ๊ะ เอ๊ะ สามีคะ แขนของคุณเป็นอะไร รู้สึกเหมือนมีอะไรนูนๆอยู่ที่แขน อ๋อ ไม่มีอะไร แผลตกสะเก็ดแล้ว ไม่สามารถมองเห็นผ่านเสื้อผ้าได้ หากสัมผัสมากกว่านี้จริงๆจะต้องสังเกตเห็นอาการบาดเจ็บของฉันแน่ อืม เมื่อกี้ฉันจะถามอะไรเขานะ เราห่างกันตั้งนาน วันนี้คุณต้องอยู่กับฉันให้มากที่สุด จริงๆ แย่แล้ว ถ้าถอดเสื้อตอนนี้จริงๆรู้เรื่องแน่